ซึ่งก็ทำงานกับ เขาเรียกอะไรว่าความทำงานกับ คนที่มีคดีความโดยเฉพาะมีคดีความกับผู้ทรงอิทธิพล
บ่อยมาก
คนมีอิทธิพลบ่อยมาก
คนมีสี
คนโอเคอ่ะ โชคดีไม่ได้พูดว่าสีอะไรแต่เราก็ไม่เอ่ยชื่ออยู่ดีอ่ะจะสีอะไรก็ว่าไปเอาว่าคนมีสีนะฮะ
ก็สีเขียวสีกากีก็พูดไปเลยฮะ สีข้าราชการก็ทั้งนั้นแหละฮะก็คนดี
อืม
ผมก็เคารพไงถ้าไม่ดีก็เจอกัน
อืม
ก็กูไม่กลัวมึงอยู่แล้ว
แต่ว่า <laughs> เคยถูกข่มขู่บ้างไหมเวลาเราไปที่จะต้องสู้กับพวกทรงอิทธิพลพวกนี้ฮะ
คนทำเขาไม่พูด
อืม
แต่คนที่เห่ามักจะขู่ กูจะทำมึงกูจะล่อมึงอย่าพูดเยอะ มาเลยเพราะตอนกูตายกูก็ไม่รู้เรื่องแล้วล่วงไง พอล่วงไปปุ๊บก็เกิดใหม่หรือไม่ก็ไปใช้เวรใช้กรรมบนสวรรค์นรกอะไรก็แล้วแต่ที่ทำมา
อืม อืม
มันลบล้างกันไม่ได้แต่คือที่แบบขู่ฆ่าขู่อะไรเงี้ยผมพูดกับลูกเมียนะตายจบนะจิ๊บพี่ทำให้หมดละ
อืม
<coughs> ลูกสู้ต่อเลย
อืม
จิ๊บเขาสายบวกอยู่แล้ว <coughs> เพราะถ้าเริ่มจากกลวยคนพวกนี้นะสังคมมันอยู่ไม่ได้คุณอา
ใช่
ข้าราชการมีสีเป็นผู้มีอิทธิพลมันก็ตายได้
อืม
มันคิดว่ามันทำผมได้คนเดียวผมก็ทำมันได้
อืม
อย่างน้อยๆผมทนายตายก็ไม่ใช่หมาแล้วกัน
อืม
ถ้ามึงรอดมึงก็เก่งอ่ะ
อืมอืม
แค่นั้นเองผมถึงบอกกูไม่กลัวมึงอ่ะ
มีคนเขาเคยมาเสนอบอกให้ทนายไพศาลเลือก ระหว่างเงิน20 ล้านกับตะกั่วใช่ไหมครับ ทนายไพศาลเลือกอะไร
ผมเคยนะมันมีจริงๆด้วย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่เขาพูดกันในแบบโซเชียลแล้วมาพูดแบบว่าเรื่องระหว่างลูกปืนกับเงินเงี้ย
อืม
ผมบอกชีวิตกูยังทำให้พ่อแม่กูพอใจไม่ได้เลยมึงเป็นใครก่อนเอาเป็นว่ามึงเลือกดีกว่ากูเลือกเงินมึงเอาตะกั่วไปไม่ใช่มึงยิงกูกูจะยิงมึงด้วยแล้วอยู่ในบ้านกูด้วยตายง่ายเลยหรือจะคุยตรงไหนดีอะผมว่าป้องกันโดยชอบไงพี่
อืม
เพลินตกใจพี่ตกใจหลับตายิงประเด็นเข้าตรงนี้เลย
<laughs>
ผมตกใจอะ เราก็ไม่ใช่ทหารตำรวจไม่ได้ฝึกยุทธวิธีมาถูกต้องป่ะ
อืมเราตกใจ
เราตกใจเราก็หลับตาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เล็งใครเลยเผอิญแม่น
เออปืนมันลั่น <laughs> ปืนมันลั่นแม่นว่างั้นนะ
ถามว่ามึงจะเลือกหรือกูจะเลือกผมเลือกเงินอยู่แล้ว
อืม
มึงเอาตรงนี้ไปแล้วกันเพราะมันเหลืออย่างเดียว
เออ
ถูกต้องป่ะเอาเป็นว่ามึงหรือกูดีกว่า
แล้วไอ้คนนั้นเขาพูดว่ายังไง
ไปเลียตูดหมายน้องผมบอกไล่กลับไปเป็นทหารแล้วกันพูดแค่นี้
เอาเหรอครับอุ้ย
กลับไปบอกลูกพี่มึงอะ เห็นลูกพี่มันเงียบอยู่เนี่ยตอนนี้
เอาฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้เอง
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเร็วๆ
เหรอฮะ
ไม่กี่เดือน 4-5 เดือนเอง
ไม่ กี่เดือนนี้เอง
พูดในหูแดงยังแดงอยู่เลย
อะไรนะ
เสือกมานัดที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งด้วยนะ
เออเรื่องไง มันเกี่ยวอะไรกับหู
ก็จะถามน้องว่าตกลง จะแดกกาแฟแดกลูกปืน <laughs> มึงมานัดร้านนี้ทำไมมึงพูดกระเป๋ามาวางเปิดมาอย่างเท่เลยเปิดมาในหนังเลยนี่ดูหนังเยอะไง
เออ
เปิดกระเป๋ามาโอ้โหกูเจ
เหลือโชว์ปืน
อจริงๆซะด้วย
เชเอา
ก็เจ๊งอย่างนี้เลยเปิดมาฝั่งนี้เงินฝั่งนี้ปืน <laughs> ลูกแยกออกมาแม็ก
เอาเลยอย่างนั้นเลย
อย่างนี้แหละอย่างที่พี่พูดนี่แหละ
อย่างในเหมือนในหนัง
มี ผมยังนั่งขำเลยมึงดูหนังเยอะเนี่ย คือแบบแม่งเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเดินมาจุดนี้ได้จริงๆอ่ะ
เออ
จุดที่แบบเฮ้ยเขาอย่างนี้กันแล้วเหรอ
เออ
มึงอุ้มกูขึ้นรถไปเลยดีกว่า
ง่ายกว่าเยอะ ยิงกันในร้านกาแฟเนี่ยโอ้ย
คือผม ไม่ผมขำนะจริงๆเคยจะมี
เลย
มาแล้วแหละมีมาแล้วแหละแล้วผมก็
มีจริงๆแล้วก็นี่เกิดขึ้นจริงแล้วก็พยานหลักฐานบอกว่าอุ้ย ทนายไพศาลขี้โม้หรือเปล่าถามว่าแล้วมันหลักฐานมันมีอะไรทนายไพศาลเนี่ยถ่ายมาให้ดูเลยนี่บ้านทนายไพศาลเนี่ย เป็นรอยกระสุนยิงผ่านทะลุกระจก
เรื่องนี้ผมพยายามคิดนะผมยังคุยกับเมียเลยว่าเขาปืนยิงนกมาโดนบ้านเราหรือเปล่าเอาจริง
หนังอาติ๊กก็ป่ะเนี่ย
ๆใช่ผมคิดแต่ทุกวันเนี้ยบ้านทนายไพศาลเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่เนี่ยใหญ่มากนะ
เออ
บ้านผมเนี่ยคนทั้งหมดตรงนั้นรู้จักเพราะบ้านผมแบบบ้านหลังใหญ่มีสระว่ายน้ำเขารู้
เออ
ผมยังบอกเลยผมบอกโอ้มึงก็ยิงกันทุกวันนะทำไมมึงมาเข้าตรงห้องที่กูอยู่พอดีเลย คือบ้านผมมันกระจกทั้งบ้านไง
อุ้ย เออ
มีทั้งข้างล่างข้างบนแล้วตรงนี้เป็นจุดที่ผมคือผมจะต้องเอนตัวอยู่เนี่ยไอเนี่ยมันเป็นกระจกข้างหลังผมเลย
เออ อ๋อเหรอ
แล้วเนี่ยไอ้วันที่เกิดเรื่องก็คือเสาร์อาทิตย์คือผมจะกลับระยองทุกเสาร์อาทิตย์
แล้วคุณไพศาลนั่งอยู่ป่ะ
ไม่อยู่แต่ผมมาเห็นทีหลังตอนที่เขาเปิดม่านผมก็ยังบอกจิ๊บเลยไอ้นี่ลูกหินลูกปืนลูกตะกั่ว
อ๋อ
มันไม่น่าใช่ลูกปืนเรามองว่าเป็นลูกตะกั่วเหล็กหรือเปล่าแต่ผมก็นั่งคิดแบบมันเป็นความบังเอิญนะ
อืม
คือเขาอาจจะยิงนกก็ได้
อืมอืม
มาอยู่ตรงผมอย่างเงี้ยแต่ผมก็เฟียสกับเขาไปเยอะ
เอออ๋อเหรอ
ก็คิดว่าใครสักคนคงจะต้องยิงกูก็บ้านผมมีรั้วไฟฟ้ารอบอ่ะเอาเป็นว่ากูจะคิดไปเองมโนหรือว่าเขาเอาปืนยิงควายยิงนกมาแล้วมาโดนเผอิญโดนกูแค่นั้นเอง
เออ
ก็ระวังไว้ก่อน
เออเออวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ระวังไว้ก่อน